สวัสดีครับผมหมอมาร์คพนามฟาร์มนะครับก็มาอัปเดตล็อกผสมนะครับ ล็อกนี้นะครับเป็นเจ้า แดงไบเล่นะครับ แดงไบเล่บวก ลูกสาวพาฝัน นะครับ คู่เกิดเก่งนะครับแม่นี้เป็นคู่เกิดเจ้าแสนชัยนะครับ เป็นพาฝันบิ๊กฟาส คู่เกิดแม่เจ้าสิงห์พยัคฆ์นะครับ ก็กะว่าเอาพัฒนาเข้ากับเจ้า แดงไบเล่นะครับชุดนี้เป็นม้าชอบม้านะครับ เพิ่มแข้งหน้าเพิ่มความไวนะครับ ส่วนคมกับแม่นเนี่ย มีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเกิดจากลูกเพาะทั้งตัวพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์นะครับ ที่คัดขึ้นมาทำนะครับ เป็นตัวผู้ก็มี ผลงานในสนามจริงนะครับแล้วก็ตัวเมียก็เป็น คู่เกิด เก่งนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเลี้ยงอยู่นะครับ โอเคครับยังไงก็ฝากติดตามคู่นี้ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ